สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทุกท่านเลย วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ วันที่ 28 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 ทุกคนคงจะทราบนะคะว่าเป็นวันมหามงคล ดังนั้นก็เลยมีการแซ่ซ้องสรรเสริญ มีการอวยพร มีการถวายพระพร โดยเฉพาะตามที่เราเห็นนะคะ ก็คือคุณอ้น คุณอ้นก็ได้ลุกขึ้นมาตักบาตรทำบุญเพื่อเรียกคะแนนความสงสารหรือเปล่านะคะ รีบถวายพระพรเสด็จพ่อ เพื่อให้ได้รับทราบถึงความจงรักภักดีนะ ถึงแม้ว่าจะพลัดพรากจากกันไปนาน ห่างหายไปจากประเทศไทย แต่ความจงรักภักดี ความรักความคิดถึงในตัวของเสด็จพ่อแล้วก็ราชวงศ์จักรีนะไม่เคยเสื่อมคลายไปเลย เพราะว่าคุณอ้นก็เคยได้บอกเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเกือบ 30 ปี แต่ความรักความโหยหาความอาทร ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสำนึกรักในแผ่นดินไทย ในแผ่นดินเกิดในชาติกำเนิดของตัวเองเนี่ยมีอย่างเต็มเปี่ยมเลย ดังนั้นเนี่ยคือเวลาเข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่นมาก โอ้ตายละ มีความอิ่มเอมใจ นะก็นี่คือสิ่งที่คุณอ้นเนี่ยก็พยายามที่จะแสดงถึงความจงรักภักดีมาโดยตลอดเลย เช้าตรู่มาเลยนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วโพสต์ตั้งแต่ตอนที่รูปเขายังเป็นเด็กนะคะ เพื่อเป็นการเรียกความจำหรือเปล่า อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วนะคะ ก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า สำหรับดราม่าวันนี้นะคะ มันก็มาจากการที่ ก่อนหน้านี้นะคะมี่ก็ได้เห็นสักประมาณ 2 วันแล้วแหละ มีพวกตามเพจของสลิมเขาก็มีการแชร์รูปนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ไปโผล่ที่ย่าน Times Square นะคะ โชว์รูปหราเลย แต่ถามว่ามันน่าแปลกใจไหมมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะเอาพูดจริงๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรูปของกษัตริย์ไทย แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับทราบเนี่ยคือมันมีศิลปินไทยที่ไปโผล่ที่นั่นน่ะเยอะแยะมากมาย คงต้องเอ่ยถึงศิลปินอาวุโส อันนี้จะเรียกว่าอาวุโสได้ไหมก็น่าจะได้เนาะเพราะว่าเขาก็เป็นศิลปินสาวลูกทุ่ง ซึ่งก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการลูกทุ่งมานานแสนนาน คุณจินตราภูลลาภนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นข่าวเมื่อ ปีพ.ศ. 2565 นะคะ ในวันที่ 18 สิงหาคม จินตราภูลลาภนะคะ มีความปลื้มปิติ เพราะตัวเองนั้นเนี่ยได้ไปขึ้นรูปบิลบอร์ดนะคะใจกลาง Times Square ที่มหานครนิวยอร์ก ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของศิลปินไทย ซึ่งล่าสุดนะคะณตอนนั้นนะคะ คุณจินตลาก็แสดงความยินดีมากเลยก็คือบอกว่าในที่สุดจินก็ได้ขึ้นบิลบอร์ด Times Square ที่นิวยอร์กแล้วนะคะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีเนี่ยแหละ บอกว่าที่ให้จินได้เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนพลังผู้หญิงศิลปินลูกทุ่งไทย อย่าลืมไปฟังเพลงของเขาตามลิงก์นี้ ก็คือเป็นเกี่ยวกับสปอนเซอร์ของ การสนับสนุนคุณจินที่ได้ขึ้นรูปนั่นแหละ อันนี้เห็นไหมคะว่า คุณจินเนี่ยก็เป็นศิลปินเก่านะ เรียกได้ว่าเป็นการนำร่องหรือเปล่านะนั้นในปีพศ 2565 ช้าก่อนไม่ใช่นะคะ เพราะว่านี้มีก็ตกใจเหมือนกันนะ เราคิดว่าคุณจินตลาน่าจะไปก่อนเพราะเขาอาวุโสกว่า แต่ไม่ย้อนกลับไปดูนะคะในปีพศ 2564 ดอกหญ้าในนิวยอร์กที่สุดแห่งความภาคภูมิใจ นักร้องลูกทุ่งสาวต่ายอรทัยสร้างประวัติศาสตร์ เป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรก ที่ไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ Times Square มหานครนิวยอร์ก เป็นเรื่องที่สุดปลื้มสำหรับแฟนเพลงลูกทุ่งเมื่อศิลปินสาวต่ายอรทัย สร้างประวัติศาสตร์ขึ้นป้ายบิลบอร์ด ที่ Times Square มหานครนิวยอร์กซึ่งถือได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งคนแรกของประเทศไทยอีกด้วย โอ้แสดงว่าไม่ใช่คุณจินตลาไปนำร่องนะคะ คือคนแรกน่าจะเป็นคุณต่ายอรทัยเนี่ยแหละ โดยทางเพจของคุณต่ายอรทัยได้โพสต์คลิปพร้อมกับข้อความว่า ภาพต่ายที่นิวยอร์กค่ะ ทุกคน แล้วก็มีการขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ เจ้าเดียวกันกับคุณจินตลาเลย ที่สุดของความภาคภูมิใจ ต่ายมาไกลที่สุดในชีวิตของการเป็นนักร้องแล้ว นี่คือของขวัญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วสำหรับเส้นทางนักร้อง นี่คือความสำเร็จร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นของขวัญ เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ ที่จะจารึกไว้ในใจของต่ายตลอดไปค่ะ ต่อจากนั้นนะคะไปที่คุณดาวิกาค่ะ คุณใหม่ดาวิกาก็ได้ขึ้นเหมือนกัน อันนี้เป็นข่าวเมื่อปีที่แล้วนะปีพศ 2566 ในเดือนพฤศจิกายน ปังมาก ใหม่ดาวิกาได้ขึ้นบิลบอร์ดกลาง Times Square นิวยอร์กในฐานะของศิลปิน เรียกได้ว่าปังมากๆสำหรับนางเอกซุปตาใหม่ดาวิกาโฮเน่ ซึ่งล่าสุดมีเรื่องราวที่น่ายินดี น่าชื่นใจด้วยการถูกเลือก เป็นหนึ่งในศิลปินหญิงไทยที่มีรูปภาพของตัวเองนั้นไปขึ้นที่บิลบอร์ดยักษ์ ย่าน Times Square เมืองนิวยอร์กประจำเดือนพฤศจิกายน โดยทางคุณใหม่ก็ได้ลงคลิปภาพที่ได้ขึ้นบนบิลบอร์ดที่นิวยอร์กพร้อมกับแคปชั่น พูดจาขอบคุณทุกการสนับสนุนเลย ซึ่งก็เป็นสปอนเซอร์เจ้าเดียวกันเลยนะคะ กับทั้งสองคนแรก ค้นไปค้นมาปรากฏว่า ดาราไทยหรือว่าศิลปินไทยมีโอกาสได้ไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดนะคะที่ Times Square สหรัฐอเมริกาเนี่ยเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยขออนุญาตที่จะรวบรวมมาให้ทุกคนได้รับฟังกัน ก็ไปดูกันที่เนื้อข่าว อันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Spring News นะคะที่รวบรวมมาให้เราได้รับทราบกัน ว่ามีดาราคนไหนบ้าง มีศิลปินคนไหนบ้างนะคะที่ไปขึ้นป้ายที่ Times Square เปิดความปังปุริเย่ 7 ศิลปินหญิงไทยที่มีโอกาสได้ขึ้นบิลบอร์ด Times Square มหานครนิวยอร์ก รวมความปังปุริเย่เลยที่โด่งดังจนกระทั่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในแคมเปญของการขึ้นป้ายบิลบอร์ดยักษ์ใจกลาง Times Square มหานครนิวยอร์ก กลายเป็นแคมเปญที่มีความตื่นตาตื่นใจแฟนๆ เพลงทั่วโลก เมื่อแอปพลิเคชัน สัญชาติสวีเดนได้ทำแคมเปญเพื่อเฉลิมฉลอง วันสตรีสากล เพื่อสนับสนุนถึงความเท่าเทียมทางเพศในอุตสาหกรรมดนตรีในระดับสากล โดยมีการรวบรวมศิลปินหญิงทั่วโลกจำนวน 35 คนจาก 50 ประเทศ เพื่อมาแสดงพลัง แล้วก็แสดงความเท่าเทียม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี 7 ศิลปินหญิงในขณะนั้นนะคะ จากประเทศไทยรวมอยู่ด้วย ที่ได้รับการคัดเลือกสลับกันขึ้นป้ายบิลบอร์ด ใจกลาง Times Square มหานครนิวยอร์ก งานนี้จะมีใครกันบ้าง ตามไปดูได้เลยจ้ะ คนแรกนะคะของประเทศไทยเลยคือในเดือนเมษายนปีพศ 2564 คนแรกเริ่มต้นที่นักร้องสาวมาแรงโบกี้ไลออน เป็นคนที่มีผลงานเพลงฮิตนะคะ ยอดวิวทะลุหลักล้านทุกเพลงเลย และความดังของสาวโบกี้ก็ทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงคนแรกของประเทศไทยที่มีโอกาสได้ขึ้นภาพโปรโมท โดยในตอนนั้นนะคะในฐานะที่เป็นศิลปินหญิงคนแรกได้ขึ้น ก็เลยแสดงความรู้สึกเอาไว้ว่า ขอบคุณที่ทำให้โบได้มีส่วนร่วม เป็นส่วนหนึ่งของโครงการดีๆ เป็นโครงการที่รวบรวมศิลปินหญิงจากทั่วโลก ผู้ที่สร้างสรรค์แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเพลงไปด้วยกัน แต่คุณทราบไหมคะว่าคุณโบกี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวนะ เขาขึ้นครั้งแรกแล้วก็ในครั้งแรกเนี่ยในปีพศ 2564 แต่ครั้งที่2นะคะขึ้นในเดือนธันวาคม ปีพศ 2565 นะคะ ก็เรียกว่ามีความสามารถเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูศิลปินคนที่2นะที่มีโอกาสได้ขึ้นก็คือคุณวีวิโอเลต ตามมาติดๆในช่วงเดือนมิถุนายนปีพศ 2564 ก็มีภาพนักร้องสาวสวยที่ชื่อวีวิโอเลตไปขึ้นป้ายบิลบอร์ดในย่านเดียวกัน สร้างความประทับใจให้กับตัวเธอและแฟนๆ เป็นอย่างมาก โดยงานนี้สาววีก็ได้โพสต์โมเมนต์แห่งความภาคภูมิใจในครั้งนี้ พร้อมกับเปิดเผยความรู้สึกเอาไว้ด้วยว่ารู้สึกเป็นเกียรติมาก ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้ แบบนี้พร้อมกับแซวตัวเองได้ว่า ภาพที่ได้ขึ้นอยากจะปริ้นออกมาใส่กรอบ อยากจะเก็บเอาไว้อวดลูกอวดหลานว่าครั้งหนึ่งก็ได้ขึ้นป้ายบน Times Square ด้วย แถมเธอยังได้พูดถึงแคมเปญดังกล่าวด้วยว่าอยากให้ทุกคนมองมนุษย์เป็นมนุษย์เท่าเทียมกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง ผู้ชายหรือว่าเพศใดๆ เพราะสุดท้ายมันก็คือความเท่าเทียมกันนั่นเอง คนต่อมาก็คือคุณอิงค์วรันธร คุณอิงค์วรันธรเป็นศิลปินหญิงจากประเทศไทยคนที่ 3 ที่ได้มีโอกาสขึ้นป้ายในช่วงของเดือนกรกฎาคม ในปีพ.ศ. 2564 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจขั้นสุดของนักร้องสาวเสียงดี โดยเธอได้บรรยายถึงความรู้สึกนะคะผ่านทาง IG บอกว่าบ้าไปแล้วค่ะ ขอบคุณจุดๆๆสำหรับโอกาสดีๆ แบบนี้ที่ให้อิงได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนะคะก็คือเป็นโครงการลักษณะเดียวกันหมดเลยดังนั้นคำพูดมันก็จะออกไปแนวเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจก็แล้วกัน ส่วนศิลปินถัดไปนะคะ คุณส้มมารีโลดแล่นในเส้นทางดนตรีมาเป็นระยะเวลา 10 ปีแล้วสำหรับนักร้องสาวส้มมารี มีผลงานเพลงมากมาย แล้วก็ถือว่าเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จลำดับที่ 4 นะคะในช่วงเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2564 โดยการให้สัมภาษณ์นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันยินดี ที่ตัวเองได้มีโอกาสเข้าร่วมในแคมเปญนะคะคำพูดก็จะถอดแบบออกมาในลักษณะเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่ก็จะขอโฟกัสไปที่ตัวศิลปิน แล้วก็ช่วงเวลาที่ขึ้นก็แล้วกันนะคะ ลำดับที่ 5 คุณเอิร์ธภัทรวี ได้ขึ้นในเดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2564 ต่อมาเป็นศิลปินคนที่ 6 นะคะ มิลลิดนุภา เป็นรายที่ 6 เป็นแรปเปอร์สาว ได้ขึ้นในช่วงตุลาคมปีพ.ศ. 2564 ศิลปินคนถัดไปนะคะ คุณปามี่ ปิดท้ายก็คือเป็นคนที่ 7 เลยณตอนนั้น ซึ่งคุณปามี่นั้นก็คือคุณอีฟ ปานเจริญ เป็นศิลปินหญิงแถวหน้าของเมืองไทย เจ้าของเพลงดังอย่างมากมายเลย คือมีเอกลักษณ์น้ำเสียงมีสไตล์อันโดดเด่นทำให้เจ้าตัวนั้นก็มีความภาคภูมิใจ ที่มีโอกาสได้ขึ้นป้ายยักษ์ใหญ่ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ.
2564 ลำดับที่ 8 ที่เราไปสืบค้นมานะคะ ก็น่าจะเป็นคุณต่ายอรไทย ในวันที่ 16 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2564 ในลำดับที่ 9 ที่เราไปสืบค้นมาได้นะคะ จะเป็นในช่วงเดือนเมษายน ปีพ.ศ. 2565 ชื่อคุณอิมเมจนะสุธิตา ชยชัยสุวรรณ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับของเธอก็น่าจะจำได้อะเนาะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกัน ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาดูคุณหวายค่ะ คุณหวายในช่วงเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2565 ส่วนคนต่อมานะคะ คุณนิวจิ๋วเป็นศิลปินดูโอนะคะ ในช่วงกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2565 ต่อมาก็จะเป็นคุณจิน คุณจินก็คือคุณจินตราที่เราได้พูดไปเป็นคนแรกเลย โอ้โห นั้นคือเรียกได้ว่าถัดลงมาท้ายๆเลยนะคะ ในช่วงสิงหาคมปีพ.ศ. 2565 ส่วนในลำดับต่อมานะคะ ก็คือน่าจะเป็นคุณโบกี้เนี่ยแหละ ที่มีได้เล่าให้ฟังนะว่าขึ้นเป็นรอบที่ 2 ในเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2565 ส่วนล่าสุดหรือเปล่านะ เท่าที่เราสืบค้นได้ก็น่าจะเป็นคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยแหละ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2566 อันนี้คือที่เราพยายามจะค้นหามาให้ทุกคนได้รับทราบเนาะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่มีข่าวแล้วก็มีการแชร์ภาพนะคะของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ไปโผล่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็มีการถกเถียงกันเนาะว่าตกลงมันเป็นภาพตัดต่อหรือเปล่านะก่อนหน้านี้เนาะเมื่อประมาณ 2 วัน ทีนี้วันนี้ก็ได้มีการเฉลยแล้วนะคะว่าเป็นของทางบริษัท Plan B Media ได้มีการถวายพระพรในหลวงโดยปรากฏภาพนะคะที่ Times Square เนี่ยแหละ มีการลงขอบคุณคุณสมชายชอบชายก็น่าจะเป็นเจ้าของภาพที่เขาถ่ายได้ที่นู่นหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะว่าเขาไปทำงานหรือว่าจะมีความเกี่ยวพันอะไรกับบริษัทนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือน่าจะเป็นบริษัทไหนที่รับจ้างมาจากการถวายพระพรหรือเปล่า โดยในเนื้อข่าวนะคะระบุว่าบริษัท Plan B Media ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดีและแสดงถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทยเชื่อมโยงสากลโลก โดยในวันนี้นะคะ 28 กรกฎาคม จากความสงสัยบนโลกโซเชียลที่มีการแชร์ภาพนี้ออกมาก่อนหน้านี้เนาะเมื่อประมาณ 2 วันที่ผ่านมา สรุปก็คือมาเฉลยตรงที่ว่าเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ย่าน Times Square ใจกลางมหานครนิวยอร์ก รัฐนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า ภาพดังกล่าวนั้นเป็นภาพที่ได้รับการตัดต่อจริงหรือไม่ เนื่องจากป้ายโฆษณานั้นเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ ไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทย ล่าสุดได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นภาพจริง โดยบริษัท Plan B Media จำกัดมหาชน เป็นผู้ให้บริการแล้วก็รับจ้างผลิตสื่อโฆษณาภายนอกที่อยู่อาศัย ทั้งในกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศเลย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบนจอ ใจกลางนครนิวยอร์ก เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแสดงถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทย เชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมไทยกับสากลโลก โดยที่ทางกรมประชาสัมพันธ์ก็ลงโฆษณาให้ด้วยนะคะ ก็คือมีการระบุด้วยว่าที่ Times Square นิวยอร์กขึ้นพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 10 สุดปัง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอบคุณ Plan B Media และคุณสมชายชอบชาย แต่ว่าก็มีการปิดการแสดงความคิดเห็นเอาไว้ด้วยนะคะ คือไม่สามารถแสดงความคิดเห็นได้ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีความสงสัยว่า เอ๊ะ เราอยากจะทราบถึงค่าใช้จ่ายในการใช้ในระหว่างการไปจ่าย ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขึ้นไปโปรโมตตัวเราเองเนี่ย มันจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายยังไง ก็ไปเจอข้อมูลนะคะ บอกว่าตอนนี้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ดังนั้นย่าน Times Square นะคะ ที่นิวยอร์กเนี่ย มันก็กลายเป็นสถานที่ยอดฮิต ของบรรดาแฟนคลับในการซื้อพื้นที่ในการโปรโมท หรือว่าอวยพรวันเกิดให้กับศิลปินที่รักด้วยนะ ไม่ได้หมายถึงว่าคุณนั้นจะต้องมีความสามารถแล้วคุณถึงจะได้ขึ้นเนี่ยไม่ใช่นะ คือมันกลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นตลาดแห่งหนึ่งอะ่ะ มันเหมือนกับว่า สมัยก่อนเนี่ยที่เขามีการซื้อหน้าสื่อ คุณอยากจะลงหนังสือพิมพ์ คุณก็จ่ายเงิน แล้วคุณก็ได้ขึ้นหน้าหนังสือพิมพ์ ทีนี้ลักษณะบน Times Square นี่ก็ใช่ ถ้าเงินคุณถึงคุณก็ได้จ่ายอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะต้องมีความสามารถนะ เพราะว่าตอนแรกเราเห็นไหมคะที่มี่ได้อ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ศิลปินจะดีใจหมดเลยว่าโอ้โหฉันได้ขึ้นนะ ฉันเป็นคนที่มีความสามารถฉันตายตาหลับละ ฉันได้ขึ้นโอ้โหแสดงว่าฉันเป็นคนที่โด่งดัง แต่ว่าพอเรายิ่งสืบค้นลึกเข้าไปเท่าไหร่เนี่ย มันก็คือพื้นที่ธุรกิจนั่นแหละ ถ้าเงินคุณถึงคุณมีปัญญาจ่ายคุณก็ขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าศิลปินถ้าไม่ดังแล้วแฟนคลับพร้อมเปย์หรือว่าสมมุติว่าใครมีแม่ยกสามารถจ่ายให้ ก็สามารถที่จะขึ้นไปโลดแล่นบนป้ายบิลบอร์ดอันนี้ได้ มิติใหม่ของการให้ของขวัญแก่คนที่เรารัก หลายคนอาจจะเคยผลิตของ DIY เพื่อที่จะให้กับศิลปินคนที่เรารัก หรือว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวของเล็กๆน้อยๆ ไล่ตั้งแต่ของขวัญกระจุกกระจิกอย่างจดหมาย ดาวกระดาษ ขนม หรือว่าตุ๊กตา หรือว่างานแฮนด์เมดต่างๆ ปัจจุบันวิวัฒนาการการให้ของขวัญศิลปินเริ่มไต่ระดับนะคะ ในระดับของความพีคขึ้นเรื่อยๆ เราจะได้เห็นถึงของขวัญอย่างเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า หรือว่า accessory แบรนด์เนมต่างๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ลามไปจนกระทั่งถึงป้ายโฆษณา ที่ดินหรือแม้กระทั่งดวงดาว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าตอนนี้พวกเขาได้รับของขวัญอะไรกันบ้างหนึ่งเลยนะคะ ป้ายโฆษณา เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ใช้บริการระบบขนส่งมวลชน กรุงเทพอย่างรถไฟฟ้า BTS หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ก็คงจะได้เคยเห็นรูปศิลปินนะคะ ทั้งไทยทั้งเทศ พร้อมทั้งข้อความบนภาพบริเวณภายในสถานีกันมาบ้าง ซึ่งป้ายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นโปรเจกต์ที่บรรดาแฟนคลับ ร่วมแรงร่วมใจนะ รวมเงินกันจัดทำขึ้นเพื่อโปรโมท แล้วก็อวยพรวันเกิดศิลปินที่พวกเขารัก หรือถ้ามีการขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง พื้นที่โฆษณาบนจอ LED ของห้างสรรพสินค้าต่างๆ เช่น M Quartier Emporium นะคะ สยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ หรือว่ามาบุญครอง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่แฟนคลับชาวไทยเลือกใช้บริการด้วยเช่นกัน นับได้ว่าเป็นสถานที่ท็อปฮิตของการโปรโมทหรือว่าการอวยพร การแสดงความรัก การบอกรักบอกความรู้สึกผ่านทางด้านป้ายบิลบอร์ดนะคะ ที่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานั่นเอง ซึ่งบรรดาแฟนคลับสายเกาหลีนะจากนานาประเทศ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนคลับจากประเทศจีนเนี่ยแหละที่เป็นประเทศมหาอำนาจไหมแล้วเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแฟนคลับของแม่จีนเนี่ยคือน่ากลัวมากเลยนะ นี่เคยอ่านทางด้านทวิตอ่ะเขาบอกว่ามีอิทธิพลมากเลย สืบเสาะแสวงหาทัวร์ลงหรือว่าเป็นแหล่งขุมทรัพย์เลยก็ว่าได้ คือมีเงินเยอะเงินหนา อันนี้เราแปลกใจมากเดี๋ยวทุกคนลองฟังดูกันละกันนะคะ บอกว่าส่วนใหญ่เป็นแฟนคลับจากประเทศจีน ที่มักจะซื้อป้ายโฆษณาตามตึกต่างๆของ Times Square เพื่อทำการโปรโมทหรือว่าอวยพรวันเกิดให้กับศิลปินที่ตัวเองรัก โดยในบริเวณ Times Square นะคะของนิวยอร์กจะมีป้ายโฆษณามากกว่า 238 ป้าย ซึ่งราคาโฆษณาของแต่ละป้ายใน 1 ปีนั้น มันก็จะมีตั้งแต่ราว 1.1 ล้านเหรียญสหรัฐไปจนกระทั่งถึง 4 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเฉลี่ยแล้วป้ายโฆษณา 1 ป้ายใน Times Square ก็จะทำเงินได้ราว 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ซึ่งหากต้องการเช่านะคะ1ป้ายก็จะใช้เงินประมาณ 6,986 เหรียญสหรัฐต่อ 1 วันนะคะ ซึ่งนับได้ว่าถูกกว่าค่าโฆษณาในซูเปอร์โบว์ที่จะต้องใช้เงินมากถึง 3.8 ล้านเหรียญสหรัฐ เพื่อที่จะใช้เวลาเพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้นเอง ในขณะที่ราคาป้ายโฆษณาในประเทศไทยนั้นราคาเป็นมิตรกว่ามากเลย โดยราคาโฆษณาบริเวณสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 43,000 บาท ถึง 55,000 บาทต่อเดือน ขึ้นอยู่กับสถานีที่มีการติดตั้งจอ LED ในบริเวณห้างสรรพสินค้า อย่างเช่นนะคะ M Quartier หรือว่า Emporium ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 195,000 บาท เป็นระยะเวลา 15 วันเท่านั้นเอง ส่วนจอ LED นะคะบริเวณห้างมาบุญครอง จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 75,000 บาท อันนี้ต่อเดือน เห็นไหมคะนี่คือมิติใหม่ของการบอกรัก มิติใหม่ของการอวยศิลปินของตัวเอง ต่อมามี่ไปเจอข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ เรามาดูกันอันนี้เป็นของทางสื่อคมชัดลึกนะคะในปีพ.ศ. 2561 ก็คือย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีก่อนนะ คุณดูแล้วกันว่า คือบ้านเมืองมันเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ คือเรามีความคลางแคลงใจว่ามันมีแฟนคลับ หรือว่ามีคนที่มีฐานะดีขนาดนี้ พร้อมที่จะทุ่มเงินแบบว่าหลัก 15 ล้าน เพื่อที่จะอวยพรวันเกิด ศิลปินที่ตัวเองรัก คือเราก็เลยงงไงว่าคุณต้องรวยเบอร์ไหนเนี่ย หรือว่าคุณจะต้องรวมกลุ่มมีสมาชิกกี่คน อันนี้เรามองเห็นคนที่คลั่งรัก ขนาดนี้มองไม่ออกเลยนะ ว่าคุณต้องรักขนาดไหนอะคุณถึงเนี่ยต้องกล้าที่จะจ่ายเงินขนาดนี้ โดยที่ว่าแสดงว่าครอบครัวคุณจะต้องเหลือกินเหลือใช้นะโอ้มันต้องรวยเบอร์ไหนอะ เราจินตนาการไม่ออกเลยนะ เรามาดูกันนะบอกว่าอลังการทุ่มกว่า 20 ล้านจัดเซอร์ไพรส์นะคะวันเกิดให้กับสิงโต เขาบอกว่าแฟนคลับไทยแล้วก็จีนจัดหนักทำโปรเจกต์นะคะเซอร์ไพรส์วันเกิดสิงโตปราชญา ล่าสุดมีการทุ่มเงินกว่า 15 ล้านบาทซื้อบิลบอร์ดนะคะใจกลาง Times Square นิวยอร์กถึง 8 ป้าย เพื่ออวยพรวันเกิด คำว่าธรรมดาสะกดยังไงหรอ ช่วยบอกแฟนคลับของนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นชื่อดังที่ชื่อสิงโตปราชญาที หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการเซอร์ไพรส์วันเกิด ด้วยการซื้อโฆษณาที่รถประจำทาง สาย 39 จำนวน 2 คัน ที่วิ่งจากม.ธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตไปจนกระทั่งถึงสนามหลวง เป็นระยะเวลา 2 เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมจนกระทั่งถึง 31 สิงหาในปี 61 เนาะ ซึ่งใช้ค่าใช้จ่ายไปกว่า 600,000 บาท ล่าสุดจัดหนักจัดเต็มมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวจีนเซอร์ไพรส์นะด้วยการทุ่มทุนซื้อบิลบอร์ดที่ย่าน Times Square ใจกลาง มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาถึงจำนวน 8 ป้าย เพื่อทำโฆษณาอวยพรวันเกิดให้กับสิงโต พร้อมกับข้อความนะคะ แต่งงานกับฉันเถอะ เป็นภาษาอังกฤษที่เรียกได้ว่าทำเอากรี๊ดกราดกันทั้งนครเลย เพราะว่าเป็นการขอหนุ่มสิงโตแต่งงานท่ามกลาง Times Square ซึ่งก็มีการตรวจสอบราคาป้ายโฆษณาดังกล่าวว่า 1 ป้ายต่อ 1 วันมีราคาสูงถึง 480,000 บาท จำนวนทั้งหมด 8 ป้ายก็จะเป็นเงินทั้งหมด 3,840,000 บาท นับจนกระทั่งถึงในวันที่ 23 กรกฎาคมปี 61 ขึ้นป้ายบิลบอร์ดไปแล้วถึง 4 วัน เพราะฉะนั้นก็จะรวมเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ 15,360,000 บาท ยังนะคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นความคลั่งรัก เพราะว่าในวันที่ 27 กรกฎาคมในปี 61 แฟนคลับก็จัดให้อีกด้วยการทุ่มไม่อั้น สั่งสกรีนนะคะด้านหลังตั๋ว เครื่องบินของสายการบินหนึ่ง ที่ตรงมาจากต่างประเทศมาที่ประเทศไทยจำนวน 100,000 ใบ โดยมีการสกรีนนะคะอวยพรวันเกิดให้กับดาราหนุ่มท่านนี้แหละ ซึ่งราคาเนี่ยไม่ทราบนะไม่สามารถระบุได้แต่มีการคาดการณ์ว่ายังไงมันต้องทะลุไปถึง 7 หลักแน่นอนนะคะก็คือหลักล้าน อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆเนาะที่เราสรรหาเก็บมาฝากให้ทุกคนได้รับฟังกันเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการถกเถียงกันเนี่ยแหละ ว่าป้ายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ไปโผล่ที่มหานครนิวยอร์กเนี่ยมันเป็นป้ายที่เกิดจากการตัดต่อไหมมันเป็นของจริงหรือเปล่าหรือว่ามีใครที่จะปั่นกระแสอีกเพราะว่าก็เป็นวันครบรอบพอดีก็ปรากฏว่าเป็นของแท้นะคะแล้วก็มันก็เกี่ยวกับพื้นที่ธุรกิจเนี่ยแหละเราก็เลยไปเสาะแสวงหามาเพราะว่ามี่ก็จำได้นะว่ามีดาราหญิงศิลปินหญิงที่ขึ้นในบิลบอร์ดเนี่ยเยอะมากเลยก็จะถามว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจไหมเราก็ต้องพูดแหละว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจจริงๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เป็นศิลปินที่ต้องมีความโด่งดังนะอันนี้เห็นไหมคะว่าเราพูดด้วยความแฟร์เลยว่าที่ผ่านมาเราก็พยายามอ่านนะเนาะความรู้สึกของดาราหรือว่าศิลปินถ้ามีโอกาสได้ขึ้นเนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจของเขาว่าเขาก็คงจะคิดว่าเขาโด่งดังอะแต่จริงๆแล้วอะคือมันเป็นพื้นที่ธุรกิจไงที่ถ้าสมมติว่าใครมีเงินแล้วอยากจะ อวยลูกอวยหลานตัวเองอันนี้สมมตินะคะ อยากจะอวยแฟนตัวเอง อวยลูกอวยหลานเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายเงินแล้วก็เอาขึ้นบิลบอร์ดได้นะคะนี้เราก็เลยนำข้อมูลธุรกิจเนี่ยมาให้ทุกคนได้รับทราบด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าได้รับฟังแล้วนะคะ ฟังข่าวรอบด้านแล้วก็อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ